ทำไมต้องใช้ skincare แบบเข้มข้นนะคะ ผู้หญิงหลายคนพออายุเริ่มเยอะค่ะ ผิวเริ่มเหี่ยว เริ่มยับ เริ่มย่นค่ะ ไม่ได้เป็นเพราะขาดคอลลาเจนอย่างเดียว ขาดโปรตีนมาด้วยเนาะ ขาดสารอาหารมาด้วยนะ ขาดน้ำค่ะ ขาดความชุ่มชื้น ขาดทั้งเคราติน อิลาสตินค่ะ ผิวของเราเนี่ยเหี่ยวยับย่นมากๆค่ะ แล้วก็โดนความร้อน โดนแสงแดด โดนแสงไฟนะคะ กันแดดก็ไม่ค่อยทาแบบนี้ หรือผิวคอของเราค่ะ มันยับมันย่นน่ะ เราก้มหน้าเล่นมือถือแบบนี้ค่ะ หันซ้ายหันขวานะคะนอนนะคะ เพื่อนเรียกนะคะอ้าวเดี๋ยวชะเง้อเดี๋ยวชะโงกแบบนี้ค่ะ ผิวก็จะเหี่ยวจะแห้งจะยับจะย่นนะ ลมแรงมลภาวะค่ะจำเป็นต้องใช้เนื้อครีมแบบเข้มข้นนะคะ ซึ่งสาหร่ายแดงแอสตาแซนธินเนี่ยเขาจะมีเนื้อครีมแบบเข้มข้นค่ะ ซึมไวไม่เหนอะหนะนะเพื่อนๆค่ะ เวลาเราจะใช้นะ เราต้องมีการ warm ครีมก่อนนะคะ ตักครีมออกมาค่ะ แล้ว warm ลงไปบนผิวของเราแบบนี้ค่ะ รอบดวงตาอันนี้สามารถใช้ได้เลยนะ ใช้ในการนวดยกกระชับรอบดวงตาค่ะ ริ้วรอยเล็กๆ จุดด่างดำความหมองคล้ำนะ ใช้ตอนก่อนนอนได้เลย ตื่นมาผิวนุ่มผิวชุ่มผิวชื้นค่ะ แล้วเวลาเราทาหน้าแบบนี้เราก็ warm ครีมก่อนเนาะ ก่อนที่จะทาลงไปบนผิวของเราค่ะ ใช้ในการนวดยกกระชับสุขภาพผิวของเรานะคะทำให้ผิวของเราค่ะ มีความชุ่มชื้นนุ่มเนียนเรียบนะคะ ส่วนครีมทาคอถ้าผิวคอเหี่ยวมากๆค่ะ ต้องใช้คู่กันกับส้มแดงนะ สูตรนี้เป็นสูตรฟื้นฟูแบบเร่งด่วนค่ะ แต่ถ้าผิวเนี่ยยังเหี่ยวไม่มากครีมทาคอใช้คู่กันกับเซตสาหร่ายแดงตัวนี้ได้ค่ะ ครีมทาคอนะคะ ทานวดตรงบริเวณลำคอของเราค่ะ ทุกวันเลยเนาะ นวดยกกระชับผิวของเราค่ะทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นเนียนเรียบนะคะทำให้ริ้วรอยความหมองคล้ำจุดด่างดำตรงบริเวณลำคอเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะ เพื่อนๆใช้ต่อเนื่องนะคะ อย่าใช้ปุ๊บแล้วจะรอเห็นผลลัพธ์อันนี้เป็นไปไม่ได้นะคะ ใช้ต่อเนื่องมันจะค่อยๆดีขึ้น หนึ่งเซตแรกใช้ให้หมดเนาะ ก็จะเห็นแล้วค่ะว่าเฮ้ยผิวเริ่มเปลี่ยนแปลงผิวนุ่มผิวชุ่มผิวชื้นผิวเนียนเรียบมากขึ้นนะคะ ผิวอิ่มน้ำผิวอิ่มฟูค่ะ กดเซตนี้ไปได้เลยในตะกร้าร้านค้าค่ะ